ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราปรินิพพานแล้ว พระธรรมวินัยทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ จะเป็นครูสอนแทนตัวเรา อย่าได้คิดว่าพระศาสดาของเราปรินิพพานแล้ว ศาสดาของเราจะไม่มีด้วย เพราะแท้จริงแล้ว ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงและบัญญัติเอาไว้ จะเป็นศาสดาแทนเราต่อไป ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีธรรมและวินัยเป็นที่พึ่งเถิด อย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย แม้ตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น
พระพุทธองค์ จะทรงทอดทิ้งเราเสด็จปรินิพพานซะแล้ว เราสู้อุตส่าห์ติดตามพระพุทธองค์มานาน แต่ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์เหมือนกับพระสาวกอื่นๆเลย
ท่านอานนท์ พระบรมศาสดาให้มาตามท่านเข้าไปเฝ้า
อานนท์มานั่งที่นี่เถิด อานนท์ อย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลย ธรรมดาสังขารทั้งหลายย่อมไม่เที่ยงแท้ถาวร ทุกสิ่งมีเกิดก็ย่อมมีดับสลายลงในที่สุด เธอได้ติดตามเฝ้าปฏิบัติเรามานาน จงอุตส่าห์บำเพ็ญเพียร จะได้บรรลุอรหันต์ในไม่ช้า อานนท์ ฉันนะ ถือว่าตนเองมีความสำคัญ เพราะเคยติดตามเราตั้งแต่ก่อนออกบวช จึงเป็นผู้ว่ายากสอนยาก เมื่อเราปรินิพพาน จะยิ่งว่ายากสอนยากหนักขึ้น ไม่ยอมฟังพระสาวกอื่นๆ เพราะขาดความยำเกรง ดังนั้น จงทำพรหมทัณฑ์แก่ฉันนะ
พรหมทัณฑ์นั้นทำยังไงเหรอพระพุทธองค์
ภิกษุทั้งหลายไม่ว่ากล่าว ไม่ให้โอวาท ไม่สั่งสอน ไม่เจรจาคำใดๆด้วยทั้งสิ้น เมื่อฉันนะถูกสงฆ์ลงพรหมทัณฑ์แล้ว จะสำนึกตัวเป็นผู้ว่า